สวัสดีค่ะ พบกับ Queenie Bow อีกครั้งนะคะ พูดยังไงให้ Feminine เราไปติดตามกันเลยค่ะ วันนี้โบมาแชร์เทคนิคการพูดยังไงให้เป็น Feminine เป็นพลังงานผู้หญิงที่แบบ Feminine Energy ก็คือเป็นพลังงานที่อ่อนโยนอ่อนหวาน พูดเพราะ พูดดี แล้วก็มี energy ข้างในที่เป็นแบบมี inner นะคะ เป็นแบบ เป็นผู้หญิงที่รักตัวเอง ใส่ใจตัวเอง โฟกัสตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็ใส่ใจคนรอบข้างด้วยนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย ให้เราพูดด้วยเสียงที่ soft แล้วก็พูดช้าลงนะคะ ดำเนินชีวิตให้ช้าลง มีสติโฟกัสกับตัวเอง โฟกัสกับสิ่งที่ทำในปัจจุบัน กลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง อาจจะใช้ชีวิตแบบทำสมาธิบ้าง relax บ้างนะคะ แล้วก็มีความสุขกับชีวิตค่ะ ออกไปใช้ชีวิตบ้าง แล้วก็อันนั้นเมื่อสักครู่ที่โบเกริ่นเรื่องของการพูดใช่ไหมคะ ก็ จริงๆแล้วการพูดมันก็ต้องมาจาก นอกจากที่เราจะพยายามแล้วนะคะ ก็จริงๆจริงๆก็ไม่อยากให้ฝืน อยากให้พยายามทำให้แบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็เกิดจาก inner ข้างในของเรา มากกว่านะคะ โดยการที่ ใส่พลังงานของความเป็น feminine energy เข้าไป นะคะ การใช้ชีวิตของเราก็จะไม่เหนื่อย รู้สึกไม่เหนื่อยมาก แล้วก็มี สามารถแบบ มันจะมีเครื่องทุ่นแรงอะค่ะ เข้ามาช่วยเหลือเราในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน นะคะ แล้วก็เราต้องรู้จักที่จะรับให้เป็น รู้จักให้แล้วก็รู้จักรับ ด้วยนะคะ อย่าเกรงใจที่จะรับในสิ่งที่ผู้อื่นหยิบยื่นให้ แล้วก็เป็นความตั้งใจที่เขาอยากจะให้เราจริงๆนะคะ สามารถรับได้นะ มีน้ำใจต่อตนเอง ต่อผู้อื่น แล้วก็รับได้อย่างไม่เคอะเขิน แล้วก็มีความสุขที่ได้รับนะคะ รู้จักขอบคุณ ใช้ชีวิตดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข healing ตัวเองบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆ เพราะว่าทุกคนมีบาดแผลหรือว่ามีความเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมากันทั้งนั้นนะคะ เราก็ควรที่จะ healing จิตใจตัวเองด้วยการฝึกทำสมาธิ ฝึกจิตในแต่ละวัน โดยการที่เราฝึกให้เราไม่ฟุ้งซ่าน ไม่คิดฟุ้งซ่าน คิดฟุ้งซ่านน้อยลงกับลมหายใจแล้วก็อยู่กับปัจจุบันให้มากนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ผ่อนออกทางปากยาวๆนะคะ 3 ครั้งเพื่อที่จะให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด หรือว่าเปลี่ยนอิริยาบถการ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มคิดฟุ้งซ่านหรือว่ามีอารมณ์ขุ่นมัวนะคะ จากเรื่องใดๆก็ตาม หรือว่ากำลังแบบจิตตกเลยกำลังแบบคิดลบเลย หรือว่าอยู่ในพลังงานที่ค่อนข้างต่ำค่อนข้างจะไม่ดี คิดไม่ดีกับตนเองหรือผู้อื่นนะคะ อันเนี้ยเราก็ ต้องเข้าใจตัวเองก่อน แล้วก็อย่าโทษตัวเองนะคะ ซึ่งมนุษย์ทุกคนเรายังเป็นมนุษย์อยู่เรา เป็นแบบนี้ได้เป็นเรื่องปกตินะคะ ให้เรากลับมาอยู่กับลมหายใจ แล้วก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆอย่างที่โมได้แนะนำไปเบื้องต้นนะคะ เราก็จะ รู้สึกมีความสุขแล้วก็สบายใจมากขึ้นค่ะ